ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Vanguard Zero นั่นเองนะครับอยู่กับการรีวิวการ์ดใหม่เนาะนะครับ clan Royal Paladin นั่นเองนะครับการ์ดใหม่นะครับก็จะมีชื่อว่า Seeker Sing Saber Dragon นั่นเองนะครับแล้วก็อีกการ์ดหนึ่งก็คือจะเป็นอ่าเป็นวิงเก่านั่นเองเนาะนะครับก็อ่าการ์ด Legion นะครับที่อ่าอยู่ใน
ヴァンガードにアタック。ドライブチェックドロートリガー。
deck นะครับก็จะมีทั้งหมดสองใบด้วยกันเนาะก็จะมีวิงเกากับอ่า Sing Saber Dragon นั่นเองครับหรือว่าอ่าที่ที่คนเขาเรียกกันนะตอนนี้ก็คือมันจะเป็น
ドロー トリガ
Dejin Form นะครับเพราะว่าอ่า skill มันเหมือน Dejin Form เลยนะครับนะสำหรับเจ้า Sing Saber Dragon นะครับผมโอเคนะก็โอเคครับก็อ่าแล้วก็นะครับใครที่ถามนะครับเรื่อง skin ของพี่คายนะครับที่เป็นอ่า skin reverse นะครับที่สามารถอ่าใส่ให้ deck นารุอ่าที่ใส่ให้ deck คาเมโลได้นะครับตอนนี้ก็มีให้หาแล้วนะครับก็คือให้ท่านผู้ชมนะครับไปผ่านอ่า story นะครับที่
スタンドドロー。
สี่สิบห้า นะครับแล้วก็เล่นให้ผ่านเนาะท่านผู้ชมก็จะได้อ่า skin reverse ของพี่คายมานะครับซึ่ง skin reverse อันนี้นะครับก็สามารถใส่ได้อ่าแค่ clan อ่านารุคามิแค่นั้นไอ ถูกแล้วถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต call Blaster Blade ลงมานะครับแล้วก็ call ตรงนี้ลงมาเนาะอ่าโอเคครับกด Battle ครับให้ Blaster Blade ตีไปตีไปครับ <laughs> ลิ้นรวนไงนะครับก็อ่าเดี๋ยวคลิปนี้จะลงวันอังคารนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องทำอีกเกมหนึ่งเนาะนะครับนะอ่ะฮะอ่ะส่งพลังให้กับ Vanguard ครับ อืมประมาณนี้ครับส่วนนะครับอ่า เดี๋ยว วันพฤหัสนะครับก็มีมีอีก clan หนึ่งเนาะนะครับก็คือน่าจะเป็น Genesis นะครับผมขอเอาเอา clan พวกแบบว่า clan หลักๆให้เสร็จก่อนนะครับส่วน clan ที่เออแบบอ่า ไม่ใช่เนื้อเรื่องนะครับเดี๋ยวผมขอเอาไว้ที่หลังก็แล้วกันเนาะก็ตอนนี้เหลืออีกทั้งหมดสาม clan ด้วยกันนะครับที่ผมยังไม่รีวิวนะครับก็จะมีอ่าเจ้า Genesis นะครับมี Angel Feather เนาะแล้วก็มีอ่า
ダメージチェック。
Ganeter นะครับก็คือจะเป็นน่าจะเป็น clan สุดท้ายนะครับนะสำหรับการรีวิวเนาะนะครับสำหรับอ่า Ganeter นะครับผมโอเคนะอ่ะโอเคครับก็เดี๋ยวเรากลับมาที่อ่าเข้าที่ตัวเกมกันดีกว่านะครับนะ
スタンドドロー。
ก็อ่าถึง Legion คู่แรกแล้วเนาะนะครับอ่ะก็กดไลค์เป็นอ่าวิงเกาไปครับก็วิงเกาตัวนี้นะครับก็ Legion กับ Blaster Blade Seeker นั่นเองเนาะอ่ะโอเคครับ
シークザメイト。
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่มีคำพูดนะครับ เพราะว่าอา skin ของพี่คายเนี่ยคือยังยังไม่ไม่เข้าตัวเกมหลักเนาะก็ต้องรอประมาณเดือนหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ skill ของวิงเกานะครับ skill ของวิงเกาคืออะไรนะครับ ก็คืออ่าเมื่อ unit ตัวนี้นะครับอยู่ในสภาพ Legion เนาะค้นหาการ์ดที่ติดชื่อ Seeker นะครับจากกองการ์ดของเรานะครับที่อ่าเป็นเกรดสองนะครับหรือว่าสูงกว่านะครับค้นหามาได้หนึ่งใบนะครับ แล้วก็ call สู่ช่อง rear guard นะครับในสภาพ stand นั่นเองนะครับอ่ะอ่าเดี๋ยวผมจะ call อ่าตัวนี้นะครับ ลงมาก็แล้วกันเนาะนะครับอ่ะ call ลงมานะอ่ะโอเคครับ
スペリオルコール。
อ่ะโอเคครับ แล้วก็อ่า call Blaster Blade ตัวนี้ลงมาฮะ
頼んだ。
อ่าแล้วก็
スキル発動。
อ่าใช้ skill เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทำลายตัวนี้เนาะอ่ะโอเคครับ ตุ๊กแกร้องท่านผู้ชม <laughs> ตุ๊กตุ๊กแกร้องนะครับอ่ากด battle ไหมครับ เดี๋ยวให้อ่าตัวนี้นะครับอ่าบัต Blaster Blade ตีไปเนาะนะครับอ่ะโอเคครับ
リアガードにアタック。
แล้วก็ให้เจ้าอ่าตัวนี้ใช้ boost นะครับ แล้วก็ตีไปนะครับนะ
ヴァンガードにアタック。
ก็ skill ของเจ้าวิงเกานะครับ ที่เป็นตัว Legion ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ヴァンガードにアタック。
ถามว่ามันแตกต่างอะไรไหมมันก็
ファースト
ไม่ค่อยแตกต่างนะครับนะ โอเคเนาะนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ
セカンドチェック。ヒールトリ
skill ของเจ้าวิงเกานะครับนะ เดี๋ยวผมจะข้ามไป Legion ตัวถัดไปเลยก็แล้วกันเนาะนะครับป่ะ let's go
ダメージチェック。
อ่ะ
ライド。シークザメイト。
อ่าโอเคครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึงเนาะอ่านนะครับ เดี๋ยวเราใช้ skill ของเกรดศูนย์กันนะครับ skill ของเกรดศูนย์ก็คืออ่านำ unit นี้เข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ค้นหาการ์ดที่ติดชื่อคำว่า Blaster Blade Seeker นะครับ จากอ่าใน deck ของเรานะครับลงสู่ช่อง rear guard ได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับ ถ้า vanguard ของเราทำการ Legion แล้วนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ
スキル発動。
call ลงตรงนี้นะครับ
スペリオルコール。
ลิ้นดวนอีกแล้วนะครับ
スキル発動。
อ่ะโอเคครับ skill ของ Blaster Blade Seeker ก็คือเมื่อ unit ตัวนี้นะครับลงสู่สนามเนาะ ถ้า vanguard ของเรานะครับ ติดชื่อคำว่า Seeker นะครับทำการ counter blast สองใบนะครับ เลือก retire การ์ดฝั่งตรงข้ามได้หนึ่งใบนะครับ เดี๋ยวผมจะ retire อ่าเนฮาเลมก็แล้วกันนะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ call อ่าตัวนี้นะครับลงมาเนาะนะครับ
頼んだ。
อืม มีวะมี Perfect Guard ไหมวะ ถ้ามีวะไม่มีเนี่ย ผมคงมีปัญหานะ เออ นะครับท่านผู้ชมครับ อัน อันนี้คือผม ผมกลัวว่ามีวะมันจะไม่มี Perfect Guard แล้ว ผม ไม่สามารถรีวิว อาร์ skill ของเจ้า Legion คู่นี้ได้นะครับ นั้นผมขออนุญาต เอ่อ เรียกว่าโง่หน่อยก็แล้วกันเนาะท่านผู้ชมครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ skill ตัวนี้ก่อนครับ อ่ะ ใช้ boost โจมตีไปครับ อ่ะ โอเคเนาะ อ่ะ โอเคครับ แล้วก็ใช้ skill ของตัวนี้ครับ ก็อ่ะ skill ทำงานนะครับ เมื่อการ์ดใบนี้นะครับทำการ boost นะครับ ให้กับอ่าตัวที่ติดชื่อนะครับคำว่า Blaster Blade Seeker นะครับ ก็อ่าแล้วก็ตีใส่เข้าฮิตนะครับสำหรับ Vanguard นะครับ ก็ทำการนำการ์ดหนึ่งใบนะครับ จากบนมือของเรานะครับอ่าไปที่ใต้กองการ์ดนะครับ แล้วก็ทำการจั่วการ์ดขึ้นมือหนึ่งใบนะครับ ประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้เข้าไปก็แล้วกันนะครับ อ่ะแล้วก็ซิงเซเบอร์ใหม่เนาะ แล้วก็หงายการ์ดใน damage zone นะครับ อ่ะ เอา อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะก็เมื่อกี้นะครับย้ายผมขึ้นมานะครับ ก็ต้องหยุดอัดคลิปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้อ่าตัวนี้ตีไปนะครับ อ่า ถ้ามีวะไม่มี perfect guard นะครับ อันนี้ผมก็จะมีปัญหานิดนึงนะครับอ่ะให้ Vanguard โจมตีไปเนาะก็เมื่อทำการโจมตีนะครับ พลังเพิ่มขึ้นอีก สองพัน นั่นเองนะครับ โอเคนะอ่ะ กดส่งพลังให้กับอ่ะ กดสุ่ม อันนี้คือผมกลัวจริงๆนะครับ กลัวว่ามีวะจะไม่มี perfect guard นะครับ เออโอเคโอ้รอดรอด <laughs> เกือบแล้ว อ่านะครับ แล้วก็ใช้ skill limit อ่าใช้ skill ของอ่า Legion คู่นี้เนาะก็เมื่อทำการอ่าสิ้นสุดการต่อสู้นะครับ ที่ unit ตัวนี้เนาะและโจมตีใส่ Vanguard ฝั่งตรงข้ามนะครับ เข้าฮิตหรือว่าไม่เข้าฮิตก็ได้นะครับอ่า Vanguard ของเรานะครับ อยู่ในสภาพ Legion ด้วยนะครับ ก็ทำการถอด soul สามใบนะครับทำการ counter blast สองใบนะครับ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือของเราสองใบนะ แล้วก็ค้นหาการ์ดนะครับ ที่ติดชื่อว่าอ่า Seeker Sing Saber Dragon นะครับ จากกองการ์ดนะครับนำมาทับ ride นะครับ ในสภาพ stand นะครับ แล้วก็นำอ่าคู่ Legion นะครับมา Legion อีกครั้งหนึ่งนะครับ คือคำว่านำคู่ Legion มาเนี่ย คือมันจะเป็นการเสกการ์ดนะครับ โอเคเนาะอ่ะโอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ อืม ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ มันคือ อ่ามันคือ Dejim Form นะครับ ในอ่า Shadow นะครับนะแล้วก็ draw การ์ดขึ้นมือหนึ่งใบด้วยนะครับอ่ะโจมตีใส่มีวะไปนะครับ
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็เช็ค trigger ได้ด้วยนะครับ
ファース
อันนี้คือความขี้โกงนะครับ
セカンドチェック。
ถามว่าถ้าไปเจอลิงโจ๊กเกอร์เนี่ย
ドロートリガー。
คือมันจะรอดไหม อันนี้คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อดีข้อเสียนะครับอ่าสำหรับข้อดีผมขอเอาการ์ดใบแรกก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะครับ
当然の結果だ。
เดี๋ยวคลิปหลุดขึ้นมาอ่านะครับ เดี๋ยวเรามาบอกข้อดีข้อเสียกันนะครับ ว่าข้อดีข้อเสียเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างเนาะเราเริ่มที่อาการ์ด Legion คู่แรกนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าวิงเกา เสียการ์ดตัดภัยก็คือจะเป็นการ์ดอา Legion คู่สุดท้ายนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้า Legion ซิงเซเบอร์ดากอนนะครับ ก็คือ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม Vanguard Zero ไว้ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับชื่อเก่งครับผมบ๊ายบายจ้า ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกันนะครับ